สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายที่น่ารัก สวัสดีครับแม่กับลูก
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ อืม
สำหรับคลิปนี้สิพาพี่พาน้องเฮ็ดหยังน้อ
โอ้ยไปตลาดมาพี่น้องครับมันมีบ่มีกับเขาวลายมือแล้วก็เลยไปหาใจายหาซื้อกับเขาวมาค่ะ พี่น้องค่ะ ไปเฮ็ดกิน
ครับเขาได้หยังเนี่ยมันหยังคือจะมาอันขนมข่อยคือเฮียลาดฟาดยวน
ก็นี่ดินี่ดิมันจะถุงเปล่านี่ซื้อให้ประเทศซะ
อืม
กินนะนี่บัดได้พันเรือซ้ำนี่ซ้ำบัดนี้
ตีแล้วตีอีกเด้อนี่ อ่ะมาเบิ่งกันเพิ่นได้หยังพี่น้อง
ไป นี่เลยพี่น้องค่ะ ได้เสียมได้เสียมมาดวงหนึ่ง แพงแต่ได้สองร้อยไปได้ดวงหนึ่งกัน พี่น้องเอ้ย
ผลงานเบิ่น จัดเต็มเลยดอก มือ กระท่อมมุงฟ้าแพงกระดอกะกาซื้อ ราคาตั้งหกพัน
เสียมนี่แพงไว้เด้อ เฮ็ดเสียอีกเด้อ อืม คน ขวัญใจชาวไร่พุ่นนะขวัญใจชาวไร่ชาวนาพุ่นแหล้วนี่ สิบอกให้ซะ
<laughs> มันเป็นเหล็กแหนบของแท้เลยบ่
จักมันยังบ่ฮู้จัก
อืม
ซื้อเอาไว้เสียหญ้าเสียไว้เสียหญ้าอัน โคนผักชะอมมันนะโอ้ยบ่เห็นหอต้นมันหญ้าท่วมหัวมันอยู่ตามต้นไม้อันเด้อต้นมัน
เอาเบิ่งกันนะเจ้าได้หยังบ่เนี่ย
เอาปิดบ่ได้ซ้ำ
ได้เสียมแล้วก็เออเอาไว้ก่อนรถมันอยู่ในไทยแล้ว อืม ทิ่มลงไปนั่นน่ะ เอาได้หยังอีกบ่ห้อยมันเป็นตาย้านได้เจ้าก็ได้
อีโต้ ของเอาไว้ฟันต้นไม้ เดี๋ยวรีวิวเราจะไปทดสอบ
อืม
คมบอนี่
โอ้ เอาห้างมือลูกเจ้าดีๆเด้อหาเที่ยเกิดรอยเห็นรอยจับเราเฮ็ดหลุดใส่ขาเจ้าของ อืม มีดผ้า
มันบด
มีดอิปโต้
กระหนูเทถิ่มเบิดแล้วมันหมดแล้วมันหมดแล้วแม่คือจะเอามาแต่ใส่อีดาเทไว้ปุ่นปุ่นไปอยากกินไปยิบกินอยู่ปุ่น
อืม บ้านเฮาเอิ้นมีดปะโต้หรือว่ามีดผ้า
เอาก็เอาลูกชิ้นก็ได้ค่ะอันนี้นี่ลูกชิ้นแม่ซื้อลูกชิ้นมาให้
เอา
แต่เจ้าของกินเบิดแล้วเนาะ อ๋อ ชิ้นทอด เอาพี่น้องคะบันนี้ก็สิถึงรีวิวเด้อค่ะยากน้ำข้นน้อยอยู่ค่ะใจเย็นๆค่ะ นี่เด้อพี่น้องคะ นี่เด้นี่ เอาจะหมักไรแมันบ่
โอ้แบบบ่ต้องแกะเล่นบ่แม่
อืมยี่สิบบาท ให้เจ้าตำใส่เจ้ากระพึกใส่โคกโลด
อ่า เออ
นี่ ยี่สิบบาทนี่ ต้องไปแกะไปกะมันดอกนี่
อ่าคักขนาด
ได้ข้าวคั่วนี่พี่น้องคะ
เอากลัวพร้อม
ได้กระเทียม อ้าวมักพริกผงข่อยมันลอยไปทางพุ่นพี่น้องเบิ้งก่อนเด้อ
อืม
นี่ค่ะ ยี่สิบบาท ของใช้ในครัวเรือน
หักไม้ให้ลูกนั่นคือเหลี่ยมจัดปัดเด้อ อืม
อืม ได้อะไร นี่ค่ะ
อ๋อค่ะ คือสิเครียดคักหลายเนาะไปซื้อมาได้หัวแคนน่ะ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังดอก
ก็ได้ สลัดคอรอท ใส่น้ำไม้ต้มห้าสิบบาทนี่จ้ะ
โอ้ยเจ้ากับหน่อไม้นี่ก็ได้นะตายท่านหาหั่นบ่
ได้เฮ็ดอันนี้เฮ็ดไข่นี่สิมาจีปิ้ง อืม
อืมอยากไปหาเนี่ยบ่จักต้องไปหาคือกับเจ้า
เป็นยังสิบ่ฮู้จัก เป็นโคกแล้วล่ะ
สะอ่อนหน่อยอืม อันนี้มีว่าไป แต่สะอ่อน
มีหัวเส้นผมเนาะในค่ะ
อันไปอันคันสิซื้อกินกับพ่อซื้อกินได้ดอกพี่น้องแต่ว่ามักไปไม่อยากไปหาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
ได้งัวเผา
ใส่ๆเหมือนกันนะ
นี่แหละ ก็จะมีหนัง
หม้อเผา
สิไว้ลาบแมลง
ย่าง ที่คักจัง
โดได้งัวเผาแมลงสิลาบงัวเผาเนี่ยกินกับทำไมต้ม
อ๋อ ครับ
คืดอยากพี่น้อง
อืม งัวมันเขาจะเอาเผามันก็
ก็ได้พอหัวผักกาดก่อนดอกผักกาดกะหล่ำดอกผักกะหล่ำ ได้หอยแครงหนึ่งกิโลเอาไว้ตำแบบ เฮ้ย คนแรกพี่น้อง ตัวละร้อยหกสิบ สดสดเลยเด้อพี่น้องค่ะอาหารทะเลก็ได้ ยอดเลย อาหารทะเลอยู่ตลาดนั้นพรเพชรนี่ กะสิสดเป็นพวกกุ้งเป็นพวกหอยแต่ว่าปลาหมึกนี่บ่อยากปานใดเด้อพี่น้องค่ะ ปลาหมึกก็ก็เจ้าแช่แข็งมาหลายมือหลายเว้น แล้วก็ได้ผัก ผักแพรวนี่สิซื้อมาปลูกเด้อ อืม หาปลูกใส่เนาะผักแพรวนี่ สิเสียบเสียบแถวนี่แหละให้มันขึ้น
อืม
อืม ได้ผักแพรวได้ผักหอม ซื้ออุปกรณ์มาไว้ลาบลาบงัวเผาแมลงพี่น้องค่ะ อืม
วัตถุดิบวัตถุดิบ
อืม อุป <laughs> ถ้าโทษดีพลมักว่าอุปกรณ์
อุป
เอาละได้ชั้นนี้
นี่ นี่อุปกรณ์
เบิ้งคอยสิลองอัน
อุปกรณ์นี่คือถิ่มอยู่ตาราง
คอยสิลองทดลองคอยสิทางป่าแถวนี้แหละพี่น้องค่ะ อืม ก็ได้อันนี้นี่แหละอันยับเข้าไปนั่งข้างในลูก
ไปยับเข้าไปลูก
อืม อืม
เอาวันนี้จะพาพี่พาน้องไปเฮ็ดหยังบ่นี่
นี่สิลองทดลองมือผ้าอีโต้เฮานี่นะ
ไปพี่น้อง
นี่ข้างเทียงหน้านี่
ครับ เอาพี่น้องบ่นี่
งับไปไกลๆจะเด้อ บอกเลย
ยังก็
งับไปไกลๆเด้อถ้าเจ้าบ่อยากคอขาดนี่
ไม่ <laughs> บอกจังซั่นเนาะพี่น้องตากล้องกินได้ถ่ายบ่แล้วเนาะบัดนี้ มันคือจังว่าจังซั่นเนาะบัดนี้
อ๋อ มันก็คักอยู่เด้อเฮ้ย ต้องใส่ถุงมือ
ก็ว่าหวาดเสียวว่ะเขาว่าเอารถไถมาเกียดพูดหรือเปล่า
โอ้ยทางแคมมันกับทางเอาเลยเนาะ
อ๋อ
รถไฟมันจะมาเข่าหอดแคม
อืม
มันก็คักปานยังค่ะจ๊ะ
อืม อืมเฮ็ดก่อนเดี๋ยวบ่ไปถ่ายเบิ่งก่อน
ให้มันเป็นพี่น้อง
อืม
เทียงหน้าเขาจะเห็นงู
มีประตูเจ้าจักบาทละแม่นเจ้าซื้อ
สองร้อย
มันสิมันสิบินมันสิบานบ่หาเที่ยมีหินอยู่หั่น เจ้าฟันไปบ่เห็นมันสิใส่หินแจ๊ะบ่เดี๋ยวบานเลยเด้
โอ้ก็เลยก็สิเป็นไป
บ่ต้องซื้อหินฝนมานำเสียดายแหล้วเนาะเห็นบ่หินน่ะ อันจะไปพ่อเฮ็ดปวกซะเนาะกำลังฟันอยู่ ขึ้นมาสาบลาพ่อแกงพอดีเฮ็ดจังได๋โอเคบ่ทดลองเนาะ
ทดลอง
ลองทดลองเสียมน้ำบัดนี้ไปลงมายังเดี๋ยวนะแม่บ่ให้มันเพิ่นน่ะใส่รองเท้าเด้มื้อนี้คือใส่ให้บุบัดนี้ไปเฮียย่อยเฮียยางเนาะเพิ่นเล่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นเฮ็ดหยังบัดนี้
หดต้นมะกรูดแต่เช้านี่ละหดอีก
หดสองเที่ยติ
อืมตัดปลูกใหม่ก็หดเช้าหดแรง
อืมวันนี้สิ
หัวมันก็จะไปใส่
วันนี้สิมีโครงการนั่นมาหดผักแล้วติบัดต่อไปนี้
เดือนเก้า เดือนแปดเดือนเก้าเดือนสิบ เริ่มจากเดือนสิบนี่
อืมเริ่มปลูกแล้วว่าซั่นเถาะ
เบิดฝนก็ปลูกแล้วแหละปลูกได้
อืม
ดินทำมันบ่อึด พอได้เก็บใส่ต้ม
พี่น้องที่ว่าพี่น้องมาเบิ่งหยังบัด
อยู่ได้ใบสมลม
เออใบส้มล่มอยู่ข้างเฮียนเฮาก็มีเนาะแม่นบ่
อืมสม
นี่เนาะมื้อนั้นบ่เพชรจำผิดพี่น้องนี่ใบส้มล่มเนาะแม่เนาะ
อืม อืม
มันเป็นเครือนะพี่น้องเนาะข้างสวนเฮาเลยพี่น้องเอ้ย ใบใบส้มลมพี่น้องเอ้ยนี่
อืมปลูกต้น
ได้แถวอยู่ข้างเฮียนเฮาเองเนาะ
ปลูกต้นอะไรปลูก
ซักแตสิเก็บกินใส่ต้มไก่ต้มกาใส่ต้มนั่นต้มนี่บัดนี้ เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
อ๋อดินเพียงอะไรคือแข็งแท้
อืมรถแมคโครต่ำมันลงเลย
อาโก้พี่น้องเอ้ย
<laughs>
ในต้นมะฮุงคอยเห็นบ่นะคอยสิมาตัดหญ้าเอาคอยสิเสียมันมืออื่นก่อน
ยายเป็น
จักเหลือจักต้นปลูกบักหลายต้นนะ
ยายพี่น้องเบิ่งก่อนพี่น้องต้นบักฮุ่งเฮาปลูกไว้มันบ่ได้ตายได้หนึ่งต้น สองต้น
เหลือสองต้น
อันไหนก็แม่ อันนี้ขึ้นไว้เนาะป้านี่เนาะข้าวเดียวนั่นเด้
หืมมันมีสองต้นเท่านี้
เออคือเห็นสองต้นพอรถแมคโครมาเขาเจ้าบ่เห็นเขาเจ้า
เขาปลูกเป็นสิบแต่
รถแมคโครแล้วต่ำมันเจ้าออกหมด อืม เอาว่ามันถือต้นบักฮุ่งเจ้าเด้อ ผลลูกข่อยพี่น้อง
จกบกครบ
เออไปทำอะไร
เอาเสียมมาคุดดิ
เอ๊ะเพิ่นหัวจักความย่ามหัวจักความพี่น้องเอ้ย
อยู่นั่นแหละไม่ต้องยิ้ม ยิ้มทำไมอ่ะลูก
วันนี้ปลูกกัน หัวคาป้อมเจ้านี่บ่
เขาเรียกดารา
มันเป็นดาราบ่ จนนี่พี่น้อง อันไหนก็แม่
ขุดขี้ดินลงไปมันก็ยังหอมกลิ่นดิน
อืมเคยได้ยินบอกเขาจะบอกว่าหอมกลิ่นไอดินนะ อืม
ไม่มีดินพื้นใด สุขใจที่อยู่บ้านเรา
เท่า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 อยู่บ้านเรา
เอาสิ ถ้าได้ก็ได้คือเก่า
เอา
ความสุขเล็กๆน้อยๆ
ครับผมเอาบัดนี้
เหี่ยวเถอะวะ
มันเป็นอ่ามันก็คือหัวใจ
นี่มี มีอันนี้ด้วย
มีอะไร
มีอันนี้ด้วย นี่
มันคืออะไร
มันคือสวรรค์
ขี้เกือบ่
คืออะไรวะตัวยาวๆอ่ะพ่อ ตัวตัวมัน
อืม เอาลงไปนี่เนาะ ตึบเบือ
มันสิรอดไปแล้วพี่น้องมันคือเหี่ยวแท้
รอด มันบ่ได้เอามาลงดินหลายวันเนาะ วันนี้มันถึกดินเข้าไปก็ถึกน้ำก็ งามขึ้นเลย เฮ้ยของพวกนี้พี่น้องเขาปลูกไปเขาเบื่อเขาก็ลื้อถิ่มเขาเอาไม้มาปลูก เขาก็เบิ่งผลผลิตมาก่อน ถ้าพวกต้นบักมี่ครับมันขึ้นใหญ่อีหลีเนี่ยลื้อยากเลยมันนอกจากปั๊ม ไปกินเลยบ่
หืม มันยาวค่ะ
อืม ผักผันยังหดมัน ตอนนี้มันยังเหี่ยวเลยตอน โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่เด้อจ้า ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คนน้อยอยู่ไส พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า พี่น้องจ้า มานะ คนว่าพี่น้องมันหยอกกับลูกเพิ่นในเงาแม่ห้องบอกพี่น้องเนี่ย จ้า